ในการตั้งคัดท้ายนะครับเนาะ คัดท้ายต้องให้ลงกลางร่องนะครับเด้อ ให้มันลงตรงกลางร่องเขาไถเบิ่งแล้ว ไถเบิ่งแล้วให้มันลงตรงกลางร่อง ที่มันเข่าเลิกที่สุดนะครับเด้ออ้าวพี่น้องก็คงที่ได้เข้าใจ มาเราก็หามเนี่ยคัดท้ายเด้อพี่น้องเบิ่ง ในการตั้งคัดท้ายเนาะ มันก็จะไปประมาณนี้ ให้ไปตรงสปริง ด้านขวามือเนี่ยสปริงยกเนี่ย หามาสิเนี่ย สปริงยกนะครับเด้อสปริงยกด้านขวามือสปริงตัวนั้นลูกนะ ใบคัดท้ายลงตรงกลางร่องที่มันเลิกที่สุดแล้วให้มันไปซี่ให้เข้าไปตรง สปริง ตรงขวามือนะครับเด้อสปริงด้านขวามือสปริงยกผานนั่นแหละสปริงยกนั่นแหละแขนยกอ่ะให้มันเข้าไปตรงนั้น อีกมันไถไงเขาจะกินหลายก็ให้มันเข้าไปตรงกลางเลยนะครับเด้อให้ตรงไปตรงกลางรถเลยไปน้ำรถเลยอย่าออกซ้ายออกขวา ถ้ารถเตะไปทางขวา เขาจะต้องหมุนไปทางซ้ายนะครับเด้อ รถออกซ้ายให้หมุนมาทางขวา คัดท้ายนี่ให้มันเข้าไปตรง สปริงแกนยกเลยอ้าวนี่ผมตั้งแล้วในลักษณะนี้เด้อพี่น้องนี่เบิ้งนะ อันนี้ก็เบิ้งไว้เป็นแนวทางซะก่อน ในเมื่อเขาไถแล้ว ใบคัดท้ายต้องลงตรงกลางร่องแล้วก็ตรงมันเลือกที่สุดน่ะให้ตรงกลางแท้ๆมันเลือกอ่ะห้อยไถเขาเลือกแค่ใดเขาก็ เอาคัดท้ายลงตรงหันละแล้วค่อยปรับ อย่าไปปรับก่อนนะครับเด้อเอา ไถเบิ้งหำมานี่ไปไถเบิ้งนี่ตัวนี้เขา ไถเขาแล้วก็นิ่มแล้วก็ไถดีเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะนี้ พี่น้องก็จะเห็นว่าไถดีนะครับเด้อนี่ในการตั้ง บางคนว่าคัดท้ายซักตรงไหนคัดได้มันบ่แมนเขาต้องเอาให้มันอยู่ตรงกลางเลยครับเด้อตรงกลางร่องเลย ตัวคัดท้ายผานสามนี่ เขาจะต้องอยู่ตรงกลางร่องให้ได้จังได้ก็เอาลงตรงกลางร่องที่มันเลิกที่สุดนะ ผานไถเขาเลิกที่สุดเอาผานคัดท้ายเขานี่ใบขี้เมาเขา ยิกลงตรงกลางแล้วก็เขาค่อยตั้งที่นี่ ตั้งออกไปซี่ไปทางขวามือนิดนึง อย่าให้มันวิ่งตรงหลายถ้าวิ่งตรงหลายมันก็เป็นดินไถอ่อนเขาก็ตั้งสามารถตั้งตรงได้เนาะครับเนาะ ดินอ่อนๆดินหยังเขาตั้งไปวิ่งไปกลางรถเลยแต่ว่าถ้า ดินมันแข็งไถยากออกทางขวา ดินอ่อนก็ซีออกทางซ้ายนิดหน่อย ไถนี่รับรองเลยไถดี และอีกอย่างหนึ่งก็พี่น้องมือใหม่ก็ เอาตั้งผานนี่ให้ผานลูกนาลอยจากพื้นดินเขาว่างลงจากดินเสมอแล้วเนาะให้ลอยอยู่ประมาณจัก 2 นิ้วหรือ 3 นิ้ว โดยผานหน้าลอยเด้อครับเด้อ เราต้องหมุนแขนกลางออกยันลูกหลังให้มันลอย เพราะว่าลอย บางคนว่าคือตั้งจั่งซี้ มันตั้งแบบนี้แหละ ครั้งแรกที่เฮาไถเนาะ ครั้งแรกที่เฮาไถ มันก็จะบ่เข้าเด้อ ลูกหน้าจะเข้าน้อยๆ พอหลังจากนั้นแล้วรถมันเอียงแล้ว รถมันเหยียบร่องแล้ว มันจะเข้าเสมอกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้ ผานเฮาก็จะเข้าเสมอ เข้าทุกลูก ตอนเฮาจับงานครั้งแรกมันก็สิบ่เข้า พี่น้องก็เบิ่งไว้ เบิ่งคักๆ นะครับเด้อ ได้ไปตั้ง ก็บ่ต้องไปคิดยากว่าไถได้บ่ได้ เฮาก็ต้องมีการประสบการณ์นำนะครับเด้อ ไถนี่ตรง ประสบการณ์นำ วันเวลาเท่านั้นแหละที่สิพิสูจน์เฮาว่าเฮาตั้งได้หรือบ่ได้ ว่ามันไปปุ๊บสิได้ไถดีปั๊บ ไถได้ปั๊บ มันเป็นไปบ่ได้ ถ้าเฮายังบ่ทันเข้าใจในการตั้งเนาะครับเนาะ อ้าว บอกคร่าวๆ ไว้ ตัวนี้ก็เป็นรถของพ่อสำริด พงษ์ประเสริฐเนาะครับเนาะ ทางอำเภอด่านขุนทดเฮา นำส่งวันที่ 29 พร้อมกันกับของแม่สมหมายทางอำเภอน้ำตุ่นนะครับเด้อ สอนแนวทางในการตั้งเนาะครับเนาะ ซึ่งแขนสองข้าง สปริงสองข้างบ่เกี่ยวเด้อครับเด้อ สปริงสองข้างซ้ายขวาบ่เกี่ยว คือเฮาตั้งไปแล้วก็กดอยู่ระดับนั้น คัดท้ายให้ลงตรงกลางร่อง แล้วก็ตรงมันที่มันเข้าเลิกที่สุด เฮาเอาคัดท้ายลงตรงหั้นแล้วเฮาก็ปรับ ออกซ้ายออกขวา ถ้าออกไปทางซ้าย รถมันสิเป๋มาทางขวาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจ อ้าว จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการตั้งเนาะครับเนาะ อีกครั้งหนึ่งผมก็จะไปสอนอยู่ตรงอู่ ก็ให้เข้าใจพื้นฐานไว้แน่เนาะครับเนาะ มันจั่งค่อยสิบ่มีปัญหาหยังหลาย อ้าว ฝากไว้ติดตามทางช่องถวิล กดไลค์กดแชร์อันนี้เด้อครับเด้อ ทางเฟซบุ๊กกับช่องถวิล ภูศรีเช่นเดียวกัน ยูทูบกับถวิล ภูศรี ช่องถวิล ภูศรี ช่องรถไถน้อยนะครับเด้อ อ้าว กราบสวัสดีเป็นแฟนทุกท่านครับผม